แตงเก็บมาใส่ทำ สบายดี สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง สวัสดีวันพระใหญ่วันนี้ อยู่กับน้องเหมยน้องทำคือเก่าพี่น้องจ๋า
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
กำลังว่าสิเตรียมอาหารเที่ยง หัดยังบ่ทันได้มีเมนูพี่น้อง อันนี้หมากแตงเก็บมาจากสวนบ่งาม หน่วยคลอแคแหละ ในบิดละงองละแงม คือหำหมากทำนี่อะ <laughs> พี่น้องจ๋า เมนูตอนเที่ยงนี่เฮ็ดหยังกินเหมย ยังบ่ทันได้มีแนวอยู่แนวกินพี่น้อง อันนี้คือหยังนี่ฮู้บ่ อิหยังทำนี่
หนัง
หนังหยัง
หนังหยัง
อันนี้สิเป็นหนังควายพี่น้อง เขาเจ้าขาย อันนี้ซื้อมาเด้ มัดละ 10,000 กีบ หรือว่า 10,000 กีบนั่นเอง ก็สิประมาณ 30 กว่าบาท 35 เนาะ ซุมื้อนี้เงินมันขึ้น มีอยู่สี่เส้น นี่ แพงยังกับไอ้เนื้อหมูอีก มีอยู่สี่เส้นนี่ ประมาณเส้นละ 10 กว่าบาท
10 บาท 40
เส้นละ 10 บาท มื้อนี้สิมีเมนูนี่แหละ หนังพี่น้อง หนังควาย หนังควายเนี่ยมันสิหนาเด้ หนา เวลาเฮาจี่มันสิบ่ค่อยไหม้แล้ว เฮาจี่แล้วก็ทุบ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  จี่สิใหม่ๆเนี่ยทุบทุบเนาะ ถ้าว่าหนังงัวนี่บ่ค่อยเป็นตากิน มันบาง มันไหม้ มันกรอบ แค่หนังซื่อก็แพง อันนี้ก็ 70-80 บาท อันสองมัดนี่นะ แปดเส้น เส้นแค่คืบเดียว หนังควายเนาะ เขาเจ้าหมักเกลือแล้วก็ใส่ขี้แกบหรือใส่ห้ำบ่รู้ แล้วเขาสิไปตากแห้ง อันนี้จะบ่ทันแห้งคักดอก เฮาสิจี่พี่น้อง เมนูตอนเที่ยงสิเป็น
จี่หนัง
บ่
เนี่ย
ฮู้บ่ทำ เขาสิให้เจ้ากิน สิแกงผักขี้เหล็กใส่หนังควายเนาะ เคยกินบ่ ส่วนใหญ่ก็ปกติก็สิแกงใส่หนังควายแหล้วพี่น้องเนาะ บ้านเฮา หรือว่าแกงใส่กระดูก ช่วงนี้ก็บ่แม่นหน้าไข่มดแดงนะ ถ้าแกงใส่ไข่มดแดงก็แซ่บ บ่มีว่า บ่มีเป็นผู้หนึ่งที่มักกินแกงผักขี้เหล็กเนาะ ผักขี้เหล็กก็บ่ได้หาไกลดอก อันแถวรอบอันข้างฮั้วข้างเฮือนอำมาลามีแต่ต้นผักขี้เหล็กพี่น้อง ยอดกำลังงาม เดี๋ยวเฮาสิไปเก็บผักขี้เหล็กมาแกงใส่หนัง หนังนี่เฮาสิจี่ จี่แล้วมาทุบทุบทุบ แล้วก็ตัดเป็นชิ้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 นส่ำข้อมือนี่ แล้วเอาไปต้มสักพัก แล้วมันก็สิพอดียำกรุบกรุบมานะพี่น้อง หลายผู้หลายคนก็สิเคยกินอยู่ สำหรับคนอีสานหรือคนบ้านนอกเฮา กินข้าวเหนียวกับหนัง จี่กินกับข้าวก็ได้ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าหยังทำ กินหอยเข้ายัง กินหนังเข้าเบิด เพิ่นว่า
เคี่ยวแล้วเคี่ยวอีก
เออ เคี่ยวแล้วเคี่ยวอีก ใส่แต่ข้าว เบิดแต่ข้าว ยำบ่แหลกจักเทื่อ แต่ว่าหนังนี่เป็นกับแกล้มชั้นดีเด้อพี่น้อง เบิ่งแน่ ขายดิบขายดี 4 เส้นนี่ก็เกือบ 40 บาทละ ไปเก็บผักขี้เหล็กกันเนาะทำเนาะ เดี๋ยวบ่าวหมีสิทำเมนูแกงผักขี้เหล็กใส่หนังพี่น้องจ๋า ไปเบิ่งไปชมติดตามตอนต่อไปพี่น้อง กำลังว่าสิไปเก็บผักขี้เหล็กกันพี่น้อง เก็บก็บ่ได้ไกลดอก อยู่ใกล้ๆ นี่ต้นผักขี้เหล็กเต็มอยู่ หลายโพดโพเนาะ มีแต่ต้นผักขี้เหล็ก แถวข้างฮั้วกับผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กกะหม่องมียอดแน่ บ่มียอดแน่พี่น้อง หลาย มีแต่ต้นขี้เหล็กนี่ ต้นขี้เหล็ก แถวข้างฮั้วก็มีแต่ต้นขี้เหล็ก แต่ว่าเฮาสิบ่เก็บตรงนี้เด้เหมย เฮาสิไปเก็บต้นนั่นที่มันมีแต่ยอดปะ บ่เอากะยาตรงนี้นะ ปะ ที่ใกล้เถียงซิมอนคอนไซอ่ะ มีแต่ต้นขี้เหล็กพี่น้องนี่ อันข้างฮั้วก้นต้นขี้เหล็กเบิด หลายคู่หลายคนก็บอกว่าให้ตัด มันสิได้แตกยอดป่งยอด แล้วสิได้เก็บกินง่าย แต่ว่าขี้เหล็กเฮาบ่ค่อยได้แกงเนาะพี่น้อง โดนๆ จั่งได้แกงเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บหม่องหนึ่ง เขาเจ้าตัดแล้วมันแตกยอด เอาหม่องเดียวพอโลด
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
พี่น้อง สิมาเก็บผักขี้เหล็กอยู่ในนี่ บ่าวหมีก่ายมาเห็นมันงามเนาะ แต่ว่าในต้นอันในหน้าเฮือนเจ้าของก็หลายอยู่ ก็มีได้เก็บอยู่ เห็นอยู่ในนี่มันงามก็เลยสิพาเด็กๆ มาเก็บ นี่พี่น้อง ต้นในข้างฮั้วนี่งามโพดโพ เบิ่งเมยเข้าไปเก็บที่ในมัน เก็บ ตรงนี้นะผ่านไปผ่านมายอดมันงามงามพี่น้อง เขาเจ้าตัด ตัดแล้วมันป่งเนาะ อากาศมื้อนี้ก็ดีดี ลมพี่น้องจ๋า แต่ว่าเฮาบ่แกงหลายเกินไก่ไป แกงพอดีแซ่บ แกงจักถ้วยสองถ้วย
นี่ ซับปั้นไหม นี่
พอแกงบ่ต้นเดียวนี่ฮะ คันบ่พอแกงก็สิเก็บเพิ่มเด้ละต้นน่ะก็บางแน่ยอดบักหลายๆต้นน่ะ บ้านเฮาบ่ได้อึดผักขี้เหล็กพี่น้อง บ่จำเป็นต้องซื้อ
นี่ นี่
ใส่
ดีไหม
พอยัง เดี๋ยวเมยทั้งลุ่มนะก็ตัดเอาแน่นี่ หลาย หลายพี่น้อง หลาย
นี่ไหม
นี่แหละอาหารเที่ยงของพวกเฮาก็สิเป็นแกงขี้เหล็กใส่หนัง หนังเค็ม หรือว่าหนังควายนั่นเองเนาะพี่น้องจ๋า
อ้าย
นี่ต้นนี่ก็หลายนี่ มาเก็บต้นนี่ บ่ดื้อต้นขี้เหล็ก ต้นนี่ก็งามงาม นี่ เก็บ มีแต่ยอดใหญ่ๆนี่เมยทั้งนี้ ตัดเอาตรงนี้
เอาไว้พี่ นี่
โดยส่วนตัวบ่าวหมีแม่นมักแกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดงเนาะ แซ่บ แกงใส่หนังก็แซ่บ ถ้าเป็นในเมืองแน่ก็สิแกงใส่ปลาแห้ง หรือว่าแกงใส่ปลาทู พอแล้วบ่ทำ เต็มกระต่าแล้วบ่
เต็มแล้ว
มีแต่ยอดใหญ่ๆพี่น้อง พอ พอ เก็บแค่นี้ก็พอแล้ว ไปเมือ พี่น้องจ้า ผักขี้เหล็กของเฮาหลายโพดโพ มีแต่อันงามๆเนาะ หลายคนหลายคนก็สะออน ส่วนใหญ่ทางเมืองนอกเพิ่นบอกว่า อันต้มแล้วแหละ ปั้นแล้วไปตากแห้งส่งขายนอกได้เด้อเพิ่นว่า หลายพี่น้อง หลายโพดโพ อันนี้คืออาหารเที่ยงของพวกเฮาก็สิเป็นแกงขี้เหล็กกับขั่วจิหล่อพี่น้องจ้า อันนี้คือจิหล่อเด้ จิหล่อขุดมาใหม่ๆ ยังติ่งยัวเยี้ยยัวเยี้ยอยู่ นี่ เนาะ คั่ว คั่วแซ่บๆ เจ้ามักกินอยู่สิมอยพรชัย แกงขี้เหล็ก บ่ ข้อยสิแกงใส่หนังแน่มื้อนี้
เขาสิตักกินแต่หนัง
แกงใส่หนังนี่สิแซ่บเลยพี่น้อง มันสิกรุบกรุบกรุบเนาะ สิแกงก็สิผสมกับใบอันนั้นแน่ ถ้าแกงแต่ยอดอ่อนหลายก็สิบ่แซ่บ ถ้าต้มจืดหลายก็สิบ่แซ่บเด้ แกงขี้เหล็กนี่พอดีแบบออกขมหน่อยๆ หนึ่งเนาะ เป็นตาสะออน
ยอดงามพี่น้อง
ยอดงาม แกงหลายๆ เพื่อแบ่งญาติพี่น้อง แกงใส่กระดูกอ่อนก็แซ่บคือกัน
หูดเป็นบ่ซิมอน
แต่ว่าแกงทางลาวเขาเจ้าสิบ่แกงน้ำใสเด้อพี่น้อง สิแกงน้ำขุ่น คือใส่ข้าวเบือ แล้วก็ส่วนใหญ่เขาเจ้าสิตำเนาะ ตำแล้วจั่งเอามาแกง พอดีแหละ เต็มหม้อใหญ่ๆ นี่ หนังเค็มของเฮาพี่น้อง ต้มเรียบร้อยแล้ว เฮาสิหั่นพอดีคำเนาะ แบบบ่ชิ้นใหญ่เกิน อันนี้เนี่ยคือบ่หยาบพี่น้อง ต้มพอดีกรุบๆ เนาะ แซ่บแน่นอน ขี้เหล็กของเฮาก็ต้มจืดเรียบร้อยแล้ว สามน้ำ ต่อไปขั้นตอนกะสิตำพี่น้องจ๋า
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเมื่อสักครู่สักคนเจ้าค่ะ พบกับบรรยากาศกีราสนีแห่งท้องทุ่งสวยและรวยมาก มีบ้านมีรถเป็นคอนโด มีตุ๊กตาปลาย นี่ไงก็จะหาแนวกินอยู่นี่ไง คือว่านั่นๆ ก็จะเที่ยงไฮ่เที่ยงนาพาสู้คือเก่าแล้วพี่น้อง ก่อนอื่นกะสิตำจักหน่อยนะพี่น้อง อยู่ไทยนะเขาเจ้าเนาะ แกงเป็นเม็ด แกงเป็นทั้งใบ
เอ้ย ทางไทยเขาเจ้าสิแกงเป็นใบ แต่ทางลาวเนี่ยเขาเจ้าสิมาตำก่อนพี่น้อง
แม่น ให้มัน
บางคนเนี่ยสิตำแบบตำใส่กับข้าวเบือเลยแบบ
แม่น
เละๆ อะนะ แล้วมาแกงแบบข้นๆ ทางไทยเขาเจ้าสิแกงน้ำใสเนาะ อันนี้สิแกงแบบฉบับของลาวพี่น้อง
ฉบับของอเมริกากีเจ้าค่ะ
แต่ว่าก็สิบ่ตำถึงขนาดละเอียดดอก ตำพอดีแบบส่ำหนึ่งนะเจ๊ ข้าวเบือของเฮาก็ตำสุกเป็น ตำแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
กระสวยกระหยังคนสั่งบ่ได้มี มีแต่คนมาเฝ้า ก็จะเที่ยงไฮ่เที่ยงนาพาสุขเจ้าค่ะ
แดดพี่น้อง แดดโพดโพ ฝนก็บ่ตก ปลาก็สิตายเบิดแล้ว
ปลาน้ำขอนอยู่นั่น
ขอนเบิดแล้ว บ่จักปลาเข็งปลาซิว เป็นตาสงสารเนาะ โดนสองระลอกแล้วตั้งแต่ดำนามานี่
ตอนนั้นก็ลูกฮวก มาที่นี่ก็ปลาขอน
อัน
ปลาน่ะก็ได้รับกำลังเล็บมือเล็บมือนี่พี่น้อง ปลาซิวก็ตัวนี้น้อยน้อยน่ะกำลังสิใหญ่
ปลาน่ะขึ้นมาเบิด ขึ้นมาฮอดพี้พี่น้อง ขึ้นมาแถวเทิงนี่มาเบิดแล้ว บางนา บางเขาเจ้าที่เป็นนาดินเหนียวน่ะ เขาเจ้าสูบน้ำใส่แล้ว มันแห้งเกิน มันแตกเหิบ มันน่าย่านบ่ได้กินข้าว
นี่แหละค่ะ ตำก็สิประมาณนี้พี่น้อง ก็บ่แหลกเกินไปแล้วก็
เอาหม้อลงเจ๊
บ่มุ่นเกินไปนี่ค่ะ พอดีเป็นเม็ดคุยๆ จ้ะ
นี่ อันนี้คือประมาณนี้พี่น้องจ๋า แล้วก็ข้างหม้อ นี่ค่ะ เอาข้าวเบือลงเจ๊
ข้าวเบือ
เอาข้าว อันนั้นข้าวเบือของเราตำเรียบร้อย ใส่ยานาง ใส่ข้าว
นี่จะใส่ข้าวเบือ
ใส่ข้าวเบือลงไป แบบเข้มข้น
พอดีคนรวยๆ พอดีกินกับข้าวเหนียวนะพี่น้อง ข้าวเหนียวอัน
ข้าวเหนียวตุ้ยนี่
แม่น ใส่ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ตุ้ย
เพิ่มน้ำ
ใส่จักหน่อย นี่ค่ะ เพิ่มน้ำค่ะ
แต่การแกงขี้เหล็กทางลาวเขาเจ้าสิบ่ใส่น้ำหลาย
แม่น
แบบเหนียวๆ อันนะ
พอดีโลเอเล่
แกงก็แกงหลายๆ ประเภทพี่น้อง สิใส่กระดูก หรือว่าหนังเค็ม
แม่น กระดูกหมู
หรือสิเป็นทางไทยส่วนใหญ่สิเป็นใส่ปลาทูหรือปลาแห้งจังซั่น บ้านเฮาก็ถ้าเป็นยามฤดูไข่มดแดงก็สิแกงใส่ไข่มดแดง ใส่น้ำอีกแน่เจ๊
อยู่ไทยนะเขาเจ้าแกงใส่กะทิพร้อม ก็เอามันๆ ได้ก็แซ่บอยู่ เขาเจ้าสิใส่หนังหมูกรอบนะพี่น้อง หนังหมูทอด
เออ บ่แซ่บ แคบหมู
โอ้ แคบหมูนะ
แคบหมูนะบ่แซ่บ อันเวลาแกงแล้วมันก็แบบเปื่อย
พี่น้องเฮาต้องคนได้ เพราะย่านข้าวเบือมันไหม้ ไหม้ก้นเจ้าค่ะ
เจ๊ ใส่เบิดอะไรนะ
นี่ เพื่อมันสิจืดนะคะ ต้องสองสามน้ำ พอได้อันผักขี้เหล็กนี่พี่น้องเอ้ย
ต้มสามน้ำ
แม่นเจ้าค่ะ
พี่น้องจ๋า แล้วก็ใส่หอมแดงกับตะไคร้ลงไปเจ๊
นี่ค่ะ เตรียมเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ
หอมแดง
หัวสิงไค
ตะไคร้ลงไป
อันนี้หอมบัว นี่ค่ะ
แต่ว่าใส่ใบมันก็ได้ แต่เราบ่มีใบมัน ใส่หัวมันแทนเนาะ เอาหนังลงไปเจ๊
ใส่หนังกลางแปลงเจ้าค่ะ กลางแปลงตากแดดก็คือหนัง
สังเกตเบิ่งหนังมันสิหนา แล้วก็ยำกรุบกรุบกรุบ
อันนี้บ่แม่นหนังงัวใด
หนังงัวมันสิบาง
แม่น ฉันเป็นคนซื้อมาเอง
อันนี้เฮาจี้แล้วก็มาทุบๆ แล้วก็มาตำ
แกงใส่หนังแซ่บกระดอเด้อ ใส่ไข่มดแดงก็แซ่บเจ้าค่ะ
มันก็แซ่บคนละแบบเนาะ
แต่ยามนี้บ่มีดอกไข่มดแดงเจ้าค่ะ มีแต่ไข่น้อยเอาไปคิดเบ็ด เฮาต้องค่อยเคี่ยวเด้พี่น้อง ค่อยคนเด้ เพราะว่าอันข้าวเบือเฮาน่ะมันสิไหม้ก้น นี่เจ้าค่ะ
เอาใส่อันเครื่องปรุงลงไปเจ๊
นี่ค่ะ
น้ำปลาร้า
ปลาแดกแต่ปีแล้วพุ้นละเจ้าค่ะ สมัยนางเฮ็ดพุ้นละค่ะ กิน 10 ปีก็ยังบ่เน่านะเจ้าค่ะ นี่ละค่ะ ถิ่มลงไปค่ะ นี่เจ้าค่ะ ใส่หลายก็นั่นเน่าเจ้าค่ะ สูตรปลาร้ากากี ไม่มีคำว่าเน่า ตามลงไปนะคะ ผงวิเศษ จงหล่นออกให้หมด
ตามผงนัวลงไป เครื่องปรุงก็บ่ได้มีหยังมากมายพี่น้อง อาหารลาวหลักๆ ก็สิเป็นปลาแดกกับผงนัวแค่นั้นล่ะ
แม่นค่ะ บ่ได้คือผงนัวผงชูรสนั่นเองเจ้าค่ะ อันแม่ชีเป็นน้องเป็นหลานนางอยู่พู้นพี่น้อง แม่ชีอยู่ชุนพระราชคอยว่าจะกินหลาย เห็นเฮ็ดกับข้าวยามใดกาเทื่อละโลก็บ่ได้พออาทิตย์ บ่ใส่ก็กินบ่แซ่บนะพี่น้อง เคยกิน
แกงขี้เหล็ก แล้วบัดนี้เฮาก็สิใส่ด้วยผักอีตู่พี่น้องจ๋า
ใส่เตรียมมาแล้วบ่คะ เตรียมมาหรือยังคะ
ยัง เพิ่นลุกได้
ใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวรอให้ข้าวเบือให้หยังสุกแล้วก็ตามด้วยผักอีตู่ก็โอเคแล้ว
แซ่บ แซ่บ ฝีมือฉันแซ่บอีหลีนะคะ แซ่บ แซ่บ ยันนรกฮอดสวรรค์กึกค่ะ
หนังก็พอดีกรุบ
ๆ หนังก็อ่อน
สุกเรียบร้อยแล้วจ้า ตามด้วยผักอีตู่เจ้แล้วก็ป่ง
ไม่ได้รอช้านะคะ หิวข้าวค่ะ
ผักอีตู่หรือว่าแมงลักนั่นเองเนาะ
หิวข้าว
นี่แหละพี่น้อง สูตรต้นตำรับของลาว แกงขี้เหล็ก
แกงผัก
คนดูเจ้
ค่ะ
ในสายตอนหนังข้อยคือบ่เห็น
นี่จ้ะค่ะพี่น้อง นี่ ตอนหนังเจ้าค่ะ
ตอนหนัง
อันนี้ก็จะเป็นตัวพระเอกนะคะ สำหรับแกงผักขี้เหล็กในอันครั้งนี้เจ้าค่ะ
ผักขี้เหล็กนะแค่เป็นตัวประกอบพี่น้อง คันขาดแบบกระดูกหรือว่าหนังไข่มดแดงอิหยังใส่คือบ่แซ่บเนาะ
แม่นก็บ่แซ่บ
แกงเท่ามันน่ะบ่แซ่บ ขี้เหล็กเป็นแค่ผัก
กินได้หลายคนแซ่บด้วยพี่น้องเอ้ย ยั่วๆ เจ้าค่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะคะ
โอ้ย หอมเด้ หอมเนาะ
แซ่บ ปะๆ ไปกินปะ
ถ้าเฮามีต้นหอมเฮาก็ซอยลงไปพี่น้องจ๋า
ไปสู่พีๆ กินเนาะ
ปะปะปะ แค่นี้ก็จบแล้วพี่น้อง
ไปสู่พีๆ กินเนาะ
ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามบ่าวหมีและก็อำมาลาพี่น้องจ๋า
โดยขอขอบคุณทุกกำลังใจด้วยเจ้าค่ะ ขอบคุณเอื้อยอ้ายทั้งหลายเด้อเจ้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ ชมคลิปใหม่ๆ ของพวกเราด้วยนะ ให้กำลังใจพวกเราแล้วก็เด็กๆ ด้วยเจ้าค่ะ ขอบคุณจ้า
ไปแล้วจ้า โป่งเจ้
พูดหยังกระดอกกระเดี่ยแท้